สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผมราคาสามร้อยบาททุกรายการเลยครับผมวันนี้ราคาเดียวเลยครับสามร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับ นี่ครับเป็นปิดตาจัมโบ้อันนี้จัมโบ้สองครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับผม นี่ครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตาจัมโบ้สอง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีครับผมนี่ นี่ครับ ถูกแจ้งไหนชอบแจ้งไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้ง หมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับนี่ นี่จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับผมปิดตาหลวงปู่โต๊ะครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสองครับผมอันนี้เป็นพระสมเด็จครับผม นี่ วันนี้ราคาเดียวเลยครับผมสามร้อยบาททุกรายการเลยครับผม นี่ มันจะเป็นพระสมเด็จรายการที่สองนะครับผม นี่ครับผม จะเป็นด้านหลังครับ นี่ครับรายการที่สองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับผมอันนี้เป็นพระสมเด็จปกโพเก้าใบหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามครับผมข้างหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับผม นี่ นี่จะเป็นรายการที่สามนะครับเป็นสมเด็จปกโพครับผม หลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามครับผม นี่ครับผม จะเป็นรายการที่สามนะครับ นี่ครับรายการที่สามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สี่นะครับ นี่ครับผม จะเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับ นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญอาจารย์นำครับผม นี่วัดดอนศาลาครับผม นี่จะเป็นรายการที่ห้านะครับ นี่ครับผมเป็นพระอาจารย์นำ นี่ครับวัดดอนศาลาครับผมจังหวัดพัทลุง ปีสองห้าสองศูนย์ครับ ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่ห้านะครับผม นี่ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่หกครับผม นี่เป็นเหรียญกะโหลกนะครับผม เขาเรียกเหรียญอะไรเหรียญพายกระซิบใช่ไหมครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่หกนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นรายการที่หกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดครับผมอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์อุ้มบาทครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับผมรายการที่เจ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับผมอันนี้เป็นพระนางพญาครับผม นี่รายการที่แปดนะครับอันนี้ นี่ครับผมเป็นรายการที่แปดครับผมอันนี้ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่เก้านะครับ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็น รายการที่เก้านะครับ นี่ครับรายการที่เก้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบครับผมนี่ นี่ครับได้มาแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับผมรุ่น เยือนอินเดียครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่น เยือนอินเดียครับผมอันนี้ นี่ครับรายการที่สิบเอ็ดครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองครับผม อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดเกตครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบสองนะครับ นี่ครับรายการที่สิบสองครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนี่ อันนี้ชื่อรุ่นสุดท้ายนะครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผม นี่ครับรุ่นสุดท้ายครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สิบสามครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณทรงเสมาหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผม อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ยันสี่ครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผม อันนี้จะเป็นยันสี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับราคาสามร้อยบาทครับเป็นรายการที่สิบสี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยครับผม นี่วัดดอนไร่ครับผม ปีสองห้าหนึ่งหกครับผมเสาห้าปีสองห้าหนึ่งหก อันนี้จะเป็นรายการที่สิบห้านะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยครับผม นี่ครับเสาห้าปีสองห้าหนึ่งหกนะครับวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีครับผม เหรียญหลวงพ่อมุ้ยครับผมนี่ จะเป็นรายการที่สิบห้าครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกครับผมอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทาครับผมนี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อทา อันนี้จะเป็นรายการที่สิบหกนะครับ นี่ครับรายการที่สิบหกครับผมราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับ จะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นี่จะเป็นพิมพ์ เกศบัวตูมครับผมนี่ นี่เป็นพิมพ์เกศบัวตูมฐานแซมครับผม มันจะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบแปดครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าผมเป็นหลวงพ่อทวดหลังเตารีด นี่ครับ ข้างหลังมีตัวชอชิ่งนะครับเนี่ย หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับผม นี่จะเป็นรายการที่สิบเก้านะครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบเก้าครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบครับผม อันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผม เป็นเหรียญหล่อรูปหัวใจครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ครับ รายการที่ยี่สิบครับผม ราคาสามร้อยบาทครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ